อุ้ยทำไมน้องภพมีหลายคนน่ะอุ้ย มีน้องภพหลายคนจังเลยอ่ะคนไหนคนจริงอะเนี่ยตัวไหนตัวจริงอะโอ้คนไหนตัวจริงอะเนี่ยน้องภพอะโอ้ถ้าวันนี้ออกไม่ได้ทำไงเนี่ย
เนี่ยก็ไปได้เนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ได้มั้งตัน อุ้ยนี่เรากำลังหาทางออกกันนะคะน้องๆจะออกได้ไหมในนี้วันนี้อุ้ยหลงทางมาเจอไข่ไดโนเสาร์เนี่ย อู้ น่ากินนะเนี่ยเอาไปทอดเถอะ ตรงไหนอะ
ทางเข้าเขาวง
ไปดูดิ
ก็จะเดิน
เดี๋ยวพาน้องภพเข้าไปเขาวงกตไหม
ไหนอะ
ไปเขาวงกตไดโนเสาร์นี่ไงเขาเขียนป้ายว่าทางเข้าเขาวงกตแหมไปดูสิอ๋อมันมีเขาวงกตให้เล่นในนี้ด้วยอู้เอาไอ้ตัวเนี้ยเหรอ
ไปดูเขาวงกตกันดีกว่า
ไปดูเขาวงกตอุ้ย ดูรูปปั้นนะน่ารักว่ะดูหัวป้องเหน่งอะ หัวลูกชิ้นนี่หว่ากินนี่กินลูกชิ้นนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเขาวงกตกันแล้วนะชิ้นชิ้นโอชิ้นใช่เลยลูกมันลูกชิ้น <laughs> กินเลยงำหัวลูกชิ้นนี่หว่า <laughs> ไป ลูกชิ้นไปเข้าไปดูอุ้ยเจออะไรเนี่ย เข้ามาปุ๊บก็เจอ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลยอ่ะอุ้ยน้องภพจะโดนกินปะเนี่ย <laughs> น้องภพกลัว
ก็แม่
นี่
นั่นเข้าไปแม่เข้าไป
ระวังนี่ดู ระวังอันตรายห้ามเข้าปากโอ้ไม่ใช่อะไรเขาไม่ให้เข้าเพราะว่ากลัวหัก <laughs> แหมอันตรายห้ามเข้าเดี๋ยวมันจะงับไง <laughs> มันไม่งับของปลอมเขากลัวหักคืออันนี้เขาไม่ให้ปีนประมาณอันนี้เขาไม่ให้เข้าไปนะให้ถ่ายรูปข้างนอกได้
โอเค
เฮ้ยเข้าไปแล้วนะเรากำลังจะเข้าไปที่เขาวงกตแล้วนะคะน้องๆ ไปลึก อ๋อห้ามทุบกระจกห้ามใช้ของแข็งอุ๊ยนี่คือเขาวงกตน้องๆอุ๊ยเอาแล้วไปทางไหนแล้วทีเนี้ย อ๋อมันทำเป็นกระจกให้เรางงๆว้าวนี่ไงนี่ไง เอาเห็นหมดเลยตอนเนี้ยทีนี้ก็จะดีเลยเห็นหมดเลยโอ้เห็นไหมเห็นหมดเลยทุกมุมเลยเห็นแม่ด้วยมาพี่พลเข้ามาสิเข้ามาสิพลเข้ามาสิไปให้ยายพาพี่พลออกสิจะไปถูกไหม
เขาวงกต
<laughs> นี่
ไดโนเสาร์เขาค้อ
ดาเขาวงกตไดโนเสาร์เขาค้อนะคะ
ไปไงนะเนี่ย้
เย
เย่เย่หน่อย เย่
เย้ เย้ ที่นี่เอาชน <laughs> ชนแล้ว ดูทางดูทางอย่างงงอย่าเพิ่งงงนี่ดูดีๆนี่ผนังอันไหนเป็นผนังอันไหนเป็นทางนี่เขาทำให้เรางงไงเนี่ยติดกระจกแล้วงงเลย
อ้าว
อ้าว เอ๊ะอุ้ย อุ้ยทำไมน้องภพมีหลายคนน่ะอุ้ย มีน้องภพหลายคนจังเลยอ่ะ อีจ่องกลเอ้ยเรามาคราวที่แล้วเราไม่เข้าเนาะเราไม่รู้ว่ามีไม่ได้อ่านป้ายเขา
โอ้ยชน
ชนระวังชนเพราะว่าตรงนี้มันจะทำให้เรางงอันไหนทางอันไหนกระจก
โอ้ยชน
<laughs> มองพื้นเอาก็ได้ แต่ทำงงๆนิดนึงจะได้เข้าเกมเขาหน่อยทำงงๆ <laughs> อุ้ยโอ้เต็มเลย
ทางไหนเนี่ย
โอ้น้องภพมีกี่คนละเนี่ยคนไหนคนจริงอะเนี่ยตัวไหนตัวจริงอะโอ้คนไหนตัวจริงอะเนี่ยน้องภพอะ น้องภพเต็มเลยอะโอ้อ๋อนี่ก็วนอยู่ตรงนี้นั่นแหละ
ยายลองมาดูสิ
<laughs> ระวังหัวโมงกระจกนะ ระวังหัวโมงกันนะ
เอ๊ะพี่พล
แค่นี้ใช่ไหม อันนี้ไปได้
ดูทางนะลูกดูทาง ไหนไหน
มีหลายคนจังเลยอ่ะ
ไหน อ๋ออันนี้มันเข้ามาเชาะ ว่ะจะออกได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
ไหนอ่ะ
ออกได้อันนี้มันไม่ใช่ทางออกอันนี้มันเป็นใช่อันนี้มันตันอันนี้มันเป็นให้มาส่องเล่น
เนี่ยมันก็ตันแล้วเนี่ย
ก็ยังว่าอยู่ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้โอ้ถ้าวันนี้ออกไม่ได้ทำไงเนี่ย
เนี่ยตรงนี้ก็ไปได้ไงตอนเนี้ย ใช่ปะ
ไม่ได้มั้งตัน
นี่
อ๋ออันนี้ตันนี่ตันอ๋ออุ้ยนี่เรากำลังหาทางออกกันนะคะน้องๆจะออกได้ไหมในนี้วันนี้
คนไปตามกัน
อ๋อ <laughs> พี่พลงงไหมลูกพี่พลงงไหมงงงงเด้งงง <laughs> อย่างงดีมองพื้นก็ได้ มองพื้นก็เห็นแล้วว่าตรงไหนมันไปได้ไม่ได้ อย่าไปมองข้างบน คือจริงๆอ่ะเขาให้มองข้างบนเราจะได้งงไง
เอามองพื้นยังงงเลย
เอาแล้ว นี่มองว่ามันกั้นตรงไหนไง <laughs> โอ้โหสวยอ่ะ เหมือนแบบมันใหญ่โตอลังการมากนะจริงๆหน่อยเดียว
เอาพี่พล พี่พลจะออกได้ไหมเนี่ย
<laughs> อุ้ย
พี่พล
พี่พลเราอยู่ที่ไหนกัน
โอ้ย
อู้เรามันหลงวนอยู่ตรงไหนเนี่ยจะไปไงดีเนี่ย <laughs> ไปไงดีอ่ะ
อุ้ยเรามาเจอไดโนเสาร์
โอ้โห หลงทางมาเจอไข่ไดโนเสาร์เนี่ย อู้ น่ากินนะเนี่ยเอาไปทอดเถอะ ทอดไข่เถอะ
ว้า
ว้าวอุ้ยสวยอ่ะยืนหน่อยดิน้องภพยืนหน่อยดิ เฮ้ยพี่ธัญญาบอกว่าเจอทางออกแล้วใช่ไหม โอ้เดี๋ยวก่อน <laughs> วนอยู่ในนี้ก่อน เอ้ยนี่ไง ว้าว โอ้ให้น้องภพยืนได้ไหมยืนใต้คาง โอ้โหนี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องใหญ่หน่อยห้องใหญ่หน่อยเนี่ยเป็นโถงนะตรงนี้เป็นโถง ห้องใหญ่หน่อยนะตรงนี้ดีเลยเอาละต่อไปจะออกแล้วอันนี้มันจะครึ่งทางแล้วอ๋อทางออกแล้วนี่ ใช่ไหม
เอ้
เอในที่สุดเฮ้ยเราออกได้แล้วค่ะ อุ้ยเจอไข่ไดโนเสาร์2 ฟองอ่ะเฮ้ยฟองนั้นน่ะเอาไปกินได้เลยน่ะยังไม่ฟัก ยังไม่ฟักโอ้ยกำลังจะฟักแล้วนี่หว่า เนี่ยไก่กำลังแตกเลย กำลังจะฟักอ่ะ <laughs> โอ้ยนี่ หัวทะลุหินออกมาเลยอ่ะโอ้ยพละกำลังสูงมากทะลุฟัว โอ้กิ้งก่า กิ้งก่าตัวใหญ่
เดี๋ยวไปทางนี้เดี๋ยว
ฮะ
ไปออกทางนี้ไหมหรือว่าจะเข้าไปอีก
ออกทางเดิน ออกทางเดิน
เอาทางเดิน
ไม่เอาอะอันนั้นมันข้างในมันอึดอัด นี่ยืนตรงนี้ดิ เห็นเยอะดี นี่ตรงนี้ข้างนี้เลย เออ เห็นเยอะดี เฮ้ เฮ้ หันหน้าแป๊บหนึ่งเฮ้ ได้สักวิก็ยังดีลูก เฮ้ เฮ้ ได้แล้ววิหนึ่ง <laughs> วิหนึ่ง คือระแวงหลังตลอดอะหนูอะ <laughs> มันไม่กาดกันนิดนึงเด็กอะ
หม่ำแล้ว
เออ อย่างเงี้ยแหละ ไหนไหนไหนตัวไหนตัวไหน เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอะเฮ้ยจะมีตัว ออกปล่อยออกมาจากกรงเหรอ จริงเปล่าเฮ้ยวิ่งหนีกันเร็วว้ายว้าย <laughs> วิ่งหนีกัน จะปล่อยไดโนเสาร์มาจากกรงใช่ไหม ไปหนีดีกว่าหนีไปหาไอติมกินดีกว่าไป มีเปล่าเว้ยไอติมอะไปหาไอติมกินดีกว่าไปพี่ธัญญาซื้อไอติมดีกว่า โอ้โห พักร้อนกินติมกันแล้ว ตอนนี้ไปกินติมกันเถอะเออไหนไหนไหนอุ้ยอุ้ยอ๋อ ถ้าอันนี้ละอุ้ยอุ้ยเลยใช่ไหมเออนกกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ย เอออุ้ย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 เลย <laughs> เห็นตัวนี้ละอุ้ยอุ้ยเลย เดี๋ยวเลือกไอติมให้น้องภพนะ กินติมไหมน้องภพ ติมติมโอเคไปน้องภพน้องภพนั่งเล่นปลาหมึกไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่ไปดูติมให้ พี่ธัญญาซื้อไอติมดิ เอาอะไรดี พักกลัวไดโนเสาร์วิ่งหนีมากินไอติมเลย ติม เดี๋ยวเอาติมให้พี่พลด้วยช็อกโกแลต แล้วก็ให้น้องภพหน่อย เอาช็อกโกแลตนี่เอาให้พี่พลหน่อย แล้วก็ ของน้องภพก็อะไรก็ได้
น้องพวกเอาแบบเยลลี่อ่ะแม่
เออใช่แบบเยลลี่ไม่เละ <laughs> ขี้เกียจเละ <laughs> นี่ไง อันนี้ได้ไหมอันนี้เยลลี่ปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อ๋อ อันนั้นนี่ ได้แล้วไปเดี๋ยวมานั่งกิน พี่ธัญญากินเลยใช่ไหมอ่ะกินเลยพี่ธัญญาเป็นรสอะไรอ่ะ
ชาเขียว
ชาเขียว เดี๋ยวพี่พลกินติมนะ กินติมย้อมใจหลังจากที่กลัววิ่งหนีไดโนเสาร์กัน พี่พลบอกเฉยๆ <laughs> ไดโนเสาร์ต้องกลัวพี่พลแหละ <laughs> วันนี้ไม่มีไดโนเสาร์วิ่ง นี่น้องภพน้องภพได้อะไรเอ่ยไอติมอะไร น้องภพได้ติมอะไรครับ
อันนี้พี่พล
แกะฮะแกะเลยอันนี้พี่พลไอติมช็อกโกแลต
พี่พล
นี่พี่พลกินติมช็อกโกแลตโอ้โหจกจกจกใหญ่เลย นี่น้องภพ น้องภพกำลังจะกินไอติมอันนี้อะไรอ่ะของน้องภพอ่ะโอ้ ไม่ให้ดูเลย
จรวด จรวด
จรวด rocket ใช่ไหม Paddle Pop rocket อ๋อ Paddle Pop rocket อ่ะ โอ้โห กินติมใหญ่เลย Paddle Pop Rocket งำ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 อันนำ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  อร่อยอร่อยอร่อยอีย้อมใจย้อมใจ วิ่งหนีไดโนเสาร์กลัวไดโนเสาร์ <laughs> ไอติมย้อมใจ
กินติมครั้งแรกของน้องภพนะครับ
<laughs> โอ้กินกันใหญ่กินกันใหญ่ กินกันใหญ่โอ้โห
โอ้
อร่อยไหมพี่ธัญญา
อร่อยไหมน้องภพอร่อยไหม
ไอติมชาเขียวนะคะ อันนี้ช็อกโกแลตนะคะ
เลีย
พี่พลกินช็อกโกแลต ส่วนของน้องภพกิน เยลลี่ เยลลี่ rocket เขินกล้องอีก
ไหนลูก
ในรถ อ๋อ นู่นรถปลาหมึกนู่นน้องภพก็เห็นรถปลาหมึก ว้าว
ดีดีไม่มีไอตัวที่วิ่งวิ่งออกมาถ้าเกิดมีออกมานะโอ้โห
กลัวมีไอตัววิ่งเหมือนกัน ถ้าไอตัววิ่งมานะน้องภพเลยเราจะกลัว เด็กน้อยด้วย โอ้พี่ธัญญาให้แม่ชิมบ้างสิ <laughs> ชิมหน่อยชิมหน่อย
ชวนคุณ ชิม
เอาคุณยาย อ่ะยายชิมมั่ง เป็นไงคะ อันหนึ่งก็ได้นะ ไปเลือกไอติมอันหนึ่งก็ได้นะ
ชิม
<laughs> หวาน
ไปแล้ว
พี่พลกินใหญ่เลยแป๊บเดียวจะหมดถ้วยแล้ว กินไอติมกันใหญ่ พี่ๆไปแล้วเด็กน้อยนู่นไปหาของเล่นแล้ว ผมพบไปหาของเล่นแล้ว ไหนยิ้ม <laughs> ตาดีมาก อะไรอย่างนี้เราเห็นดีมากเลยตาดียิ้มอ่ะ อ๋อมันสนุกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยจริงๆจริงๆถ้าซื้อเท่าไหร่นะซื้อ
10
5 บาท
อันเนี้ยเหรอถ้าเกิดในเซเว่นก็10 บาท
อ๋อ10 บาทก็เท่ากันนี่ก็10 บาทเนี่ยเพราะมันสนุกด้วยมันได้ กริ๊งกรองกริ๊งกรอง <laughs> เอาอะไรนั่งปลาหมึกไหม นั่งปลาหมึกไหม เลียเล่นเล่นอันนั้น
ดูดูดู
อร่อย <laughs> น้องภพสุดสุด รสหมึก หมึกส้มกับหมึกชมพู ไม่ต้องกลัวมันกำลังทักทายหนูฮัลโหล <laughs> อย่ากลัวพอมีเสียงแล้วกลัว Hi อะแย่ อะแย่ พอกดปุ่มแล้วมันจะดังอะ
ประมาณว่าเฮ้ยแกหยอดเหรียญ
หยอดซะสิดิ <laughs> เฮ้ยหยอดสิสิอย่ากดเล่นนักเลย <laughs> กดจังเลยหยอดสิ โอ้นี่มันแม่เห็นอะไรนี่โอ้น้องเขาโชว์ไว้โอ้นี่มันหน้ากากไอ้มดแดงนี่หว่า โอ้หน้ากากมดแดง ว้าวอันนี้ตัวอะไรตัวอะไรนะ อันนี้ตัวอะไรนะป๊าป๊า อุ้ยน่ากลัวสัตว์ประหลาด
ไอเอเลี่ยน
เออเอเลี่ยนไอเรื่องอะไร Star Wars ปะไม่ใช่ นี่มดแดง
นี่ของเก่านะเขาสะสมนะโอ้ยโน่นโน่นโน่นรถ
นี่น้องๆมดแดง โอ้รถคอกหมูอันนั้นเป็นของเก่าเหล้าเก่าแล้วก็ พวกอะไรนะตุ๊กตไข่เก่าๆน้องน้องเห็นไหม โอ้ อันนี้มดแดงไอ้มดแดงไอ้มดแดง